I know you told your friend you're not okay.
เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่หกร้อยแปดสิบเก้าเอกัมบอกซาตาสว่าเขาขอคุยกับเนมัตเป็นการส่วนตัวสัก สองสาม นาทีซาตาสบอกไม่มีปัญหาอยากคุยก็คุยไปเขาไม่ได้เก็บภาษีในการขอคุยเนมัตก็ใจคอไม่ดีจัสมินก็กลัวความลับแตกพยายามจะหยุดเอกัมเอกัมถามจัสมินว่าปัญหาของเธอคืออะไรในเมื่อซาตาสไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆเอกัมตั้งใจที่จะรู้เหตุผลที่เนมัตพยายามไม่ทำตามสัญญาของเธอไม่ยอมนั่งในประรำพิธีในวันนั้นและวันนี้ก็ปฏิเสธการมั่นเขาอยากรู้เหตุผลจึงอยากที่จะคุยกับเธอคงจะดีถ้าไม่มีใครตามเข้าไปเอกัมก็พาเนมัตไปที่ระเบียงชั้นบนจัสมินกลัวที่จะถูกเปิดเผยกำลังจะตามไปแต่นัทก็มาดึงแขนจัสมินไว้กระซิบเยาะเย้ยว่าจะไปไหนทำไมอยากเข้าไปยุ่งอยู่ตลอดเวลาทำอะไรมามามากพอแล้วและวันนี้ความจริงก็จะถูกเปิดเผยจัสมินโกรธกระชากมือกลับที่ระเบียงชั้นบนเอกัมถามเนมัตเขากระตุ้นให้เธอบอกเหตุผลที่แท้จริงที่เธอทิ้งเขาไปแต่เธอก็เอาแต่เงียบส่วนชั้นล่างจัสมินก็ตำหนิซาตาชที่นั่งกินข้าวอย่างสบายใจถามเขาว่าใจเย็นได้อย่างไรเมื่อเอกัมพาคู่มั่นเขาออกไปคุยเป็นการส่วนตัวซาตาชก็เยาะเย้ยจัสมินบอกว่าเขากำลังกินอาหารเพื่อสุขภาพยื่นจานเคบับไปเพื่อเธอกินแล้วจะได้ใจเย็นลงเขาหันไปเห็นรูปี้จึงลุกไปปลอบรูปี้ที่กำลังกังวลใจอยู่ว่าเอกัมกับเนมัตเป็นเพื่อนกันเมื่อคุยกันแล้วใจของพวกเขาก็จะสว่างขึ้นส่วนตัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรฮารินก็เห็นด้วยว่าบางทีเนมัตอาจจะบอกเหตุผลที่แท้จริงให้เอกัมฟังเอกัมก็จะได้สบายใจขึ้นซาตาสบอกพวกเขาเป็นเพื่อนกันคุยกันแล้วจะได้สบายใจต่อกันจัสมินก็ตะโกนว่าแฟนเก่าไม่มีทางที่จะเป็นเพื่อนกันได้ย้ำว่าเอกัมนั้นคือสามีของฮาลีนซาตาสบอกให้จัสมินผ่อนคลายทำไมเขารู้สึกว่าจัสมินกำลังกลัวเธอคงจะกลัวว่าพวกเขาคงจะพูดถึงเธออยู่หรือเปล่าจัสมินก็เบือนหน้าหนีไม่กล้าสบตาเขาน่าสะใจที่จัสมินโดนต้อนซาตาสถามจัสมินว่าเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่างจากพวกเขาหรือไม่จัสมินประมาสวรูปสนับสนุนจัสมินว่าเนมัตอยู่กับเอกัมเพียงลำพังไม่เหมาะสมขอให้ฮาลีนไปดูเอกัมเรนุกาเห็นด้วยเดินไปขอให้ฮาลีนช่วยเอกัมจากเนมัตพี่สาวที่เนรคุณของฮาลีนฮาลีนคิดว่าเอกัมทำแบบนี้เขาต้องการจะรู้ความจริง ที่ระเบียงชั้นบนเอกัมเดินเข้าหาเนมัตจนเธอปลาจะตกจากระเบียงเอกัมก็จับมือเธอไว้เนมัตปฏิเสธที่จะบอกความจริงกับเขาเอกัมจึงขู่ที่จะกระโดดลงจากระเบียงเนมัตก็ดึงมือเขาไว้ขอร้องเขาอย่าได้ทำเช่นนั้นทุกคนชั้นล่างได้ยินเสียงตะโกนของเนมัตก็เป็นกังวลจัสมินร้อนรนชวนทุกคนจะขึ้นไปดูนัสขอให้จัสมินผ่อนคลายปล่อยให้พวกเขาคุยกันซาตาสบอกให้ทุกคนใจเย็นเขาจะเป็นคนขึ้นไปดูเองฝ่ายเนมัตก็บอกเอกัมว่าเขาก็รู้เธอคงจะตายถ้าเขาเป็นอะไรไปเอกัมบอกเขาตายไปแล้วตอนที่เนมัตจากเขาไปเขาโดดลงไปแค่ร่างกายแต่หัวใจและจิตวิญญาณเสียงหัวใจและความรักของเขานั้นมันได้ตายไปนานแล้วเนมัตขอร้องไม่ให้เขาโดดลงไปเอกัมบอกให้ปล่อยมือเขาเนมัตจะไม่ทิ้งเขาไปถ้าเธอห่วงใยเขาจริงซาตาสมาถึงบอกว่าเขาเล็งปืนไปที่หัวเธอเธอจะพูดออกมาได้อย่างไรเขาไม่เข้าใจอะไรเลยเนมัตขอให้ซาตาสหยุดเอกัมแต่ซาตาสปฏิเสธที่จะช่วยขอให้เอกัมกระโดดลงไปถ้าหากต้องการซาตาสก็จับมือเอกัมและกระโดดลงไปพร้อมกันเนมัตตกใจตะโกนลั่นและวิ่งลงมาที่ชั้นล่างโดยเร็วทุกคนเห็นก็เกิดความสับสนสาลีของเนมัตปลิวมาโดนเปลวเทียนจึงเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นทุกคนตกใจตะโกนเรียกเนมัตแต่เนมัตไม่สนใจยังคงวิ่งต่อไปครอบครัวก็หยุดเนมัตและดับไฟที่สาลี เนมัตวิ่งออกมาหาพวกเขาที่นอกบ้านฮาลีนก็ตามออกมาเนมัตพบเอกัมและซาตาสตกลงบนที่นอนที่วางอยู่ที่พื้นซ้อนกันอยู่หลายชั้นอย่างปลอดภัยพวกเขาหัวเราะและกอดกันพอพวกเขาเห็นเนมัตซาตาสก็พูดติดตลกถามเนมัตว่าเธอมาหาเอกัมหรือว่าเขาเนมัตโกรธและตำหนิพวกเขาเอกัมก็เดินมาตรงหน้าเนมัตบอกเธอไม่สนใจความรู้สึกของเขาเลยเนมัตบอกเธอต้องการจะคุยกับซาตาสซาตาสบอกเอกัมว่าบางทีเนมัตจะบอกความจริงกับเขาเอกัมก็ถามเนมัตว่าจะบอกความจริงหรือว่าจะมั่นหมายกับซาตาสเอกัมออกไปพร้อมกับฮาลีนฮาลีนได้ยินเนมัตถามซาตาสว่าทำไมเขาถึงกระโดดลงมาพร้อมกับเอกัมที่ด้านในฮาลีนก็ดูเอกัมที่กระโดดลงมาจากระเบียงเอกัมบอกเป็นละครที่จะทำให้เนมัตเปิดเผยความจริงฮาลีนโกรธกระชากสูทและตะโกนใส่เขาว่าถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปเธอจะอยู่อย่างไรเขาเคยคิดถึงเธอบ้างไหม ถ้าเขาเสี่ยงชีวิตอีกครั้งเขาจะสูญเสียเธอไปตลอดกาลเอกัมขอโทษฮาลีนแต่เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำให้เนมัตกลัวเพื่อที่เขาจะได้คำตอบจากคำถามของเขาจากเนมัตไม่เช่นนั้นเธอจะต้องมั่นหมายกับซาตาสฮาลีนก็ยังโกรธตำหนิเขาเอกัมขอให้เธอผ่อนคลายเขาสัญญาว่าจะไม่ทำอีกฝ่ายเนมัตก็ดูซาตาสที่กระโดดลงมาพร้อมกับเอกัมซาตาสบอกเพื่อความสนุกที่จริงเขาก็เบื่อชีวิตมากมายจนอยากที่จะตายเขาเห็นที่นอนที่พื้นมากมายจึงเป็นเหตุผลที่เขากระโดดลงมาอีกอย่างเขาทำเช่นนั้นเพราะเขาตระหนักถึงแผนการของเอกัมที่ขู่ให้เธอบอกความจริงเนมัตตะโกนใส่เขาถามว่าทำไมเขาตกลงที่จะมั่นหมายทั้งทั้งที่เขาไม่ได้สนใจในข้อผูกมัดซาตาชบอกมันเป็นแค่การมั่นปลอมเนมัตโต้เถียงกับเขาและทุบตีเขาเขาก็จับมือเธอให้หยุดเธอถามว่าถ้าเขาทิ้งเธอไปหลังจากการมั่นหมายเธอจะบอกครอบครัวของเธออย่างไรซาตาชก็ดึงเนมัตเข้ามาใกล้บอกเขาจะไม่จากไปและจะอยู่กับเธอเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่หกร้อยแปดสิบเนมัตยังคงทะเลาะกับซาตาสเธอไม่ต้องการซาตาสเข้ามาในชีวิตถึงแม้จะไม่มีเอกัมซาตาสก็ดึงเธอเข้ามาบอกให้เธอหัดใช้สมองก่อนพูดเขาไม่ได้สนใจที่จะมั่นหมายกับเธอเขาฆ่าตัวตนของเขาไปแล้วมันก็คล้ายกับเนมัตเขาถูกทรยศถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่รักพ่อเพื่อนน้องรวมทั้งคนรักของเขาทุกความสัมพันธ์มีแต่ทำร้ายและเล่นกับความรู้สึกเขาเขาจึงได้เลิกไว้วางใจในความรักซาตาสที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่เชื่อในผู้คนและความรักวันที่เขารู้ว่าคนรักนอกใจโดนทรยศเขาที่เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่หน้าเหมือนคนเดิมแต่พูดจาหยาบคายยิงไม่เชื่อใจใครวันที่เจอเธอเขารู้ถึงซาตาสคนเดิมยังหลงเหลืออยู่เขาอยู่ที่นี่นั้นเพื่อแสดงให้เธอและตัวเขาเห็นว่าความรักไม่มีอยู่จริงเขาจะพิสูจน์และจะฆ่าตัวตนเก่าของเขาให้หมดไปเพราะมันคงจะได้รับอิทธิพลมาจากเธอเขารู้ดีว่ามีคนเข้ามาในชีวิตเธอมากมายเล่นกับความรู้สึกเธอทรยศเธอแล้ววันใดวันหนึ่งพวกเขาก็จะกำจัดเธอออกไปจากชีวิตของพวกเขาเขาจึงจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักความเสน่หาความสัมพันธ์นั้นมันจอมปลอมที่มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้น เขาขอให้เนมัตไปบอกความจริงกับทุกคนบอกถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาว่าเป็นของปลอมไปบอกพวกเขาทำไมจะต้องทนมันอยู่ทุกวันแบบนี้เขาจะไปบอกความจริงทุกคนพูดแล้วเขาก็ผละไปเนมัตตะโกนเรียกเขาและรีบตามเขาไปทันทีภายในบ้านทุกคนต่างก็รุมถามเอกัมว่าเกิดอะไรขึ้นเนมัตอยู่ที่ไหนเขาก็โดดลงมาใช่ไหมนาสถามว่าเนมัตและซาตาสอยู่ที่ไหนในขณะที่เอกัมยังคงนิ่งเงียบจัสมินและทุกคนต่างก็รุมถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นนาสบอกว่าการกระทำของเอกัมและเนมัตทำให้ทุกคนสับสนถามเอกัมว่าเกิดอะไรขึ้นซาตาสเดินเข้ามาในบ้านเอ่ยว่าเขาจะบอกทุกคนเองทุกคนต่างก็หันไปมองเขาเนมัตวิ่งมายืนข้างซาตาสเขาก็มองหน้าเธอประกาศว่าวันนี้ทุกคนจะได้รู้ความจริงจัสมินก็สงสัยว่าเนมัตบอกความจริงเรื่องเธอกับซาตาสแล้วหรือไม่เรนุกาก็เร่งให้ซาตาสพูดขณะที่เขากำลังจะพูดรูปี้มาที่นั่นเขาถอดผ้าโพกหัวออกต่อหน้าเนมัตซาตาสและเนมัตหยุดรูปี้รูปี้พนมมือต่อหน้าเนมัตร้องไห้อ้อนวอนเนมัตว่าอย่าทำให้เขาอับอายด้วยการกระทำของเธออีกเขาร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลอีกแล้วเนมัตขอให้รูปี้อย่าร้องไห้และดึงมือของรูปี้ลงเนมัตมอบผ้าโพกหัวให้แก่สาธิตเธอเดินไปหาเอกัมยื่นมือไปข้างหน้าเพื่อจะขอแหวนมั่นเอกัมก็เดินไปหยิบแหวนมั่นมาส่งมอบให้เนมัตเธอก็นำมามอบให้ซาตาสทำท่าทางให้เขาสวมแหวนให้เธอซาตาสอึ้งซาตาสก็เดินไปรับผ้าโพกหัวจากสาธิตมาวางไว้บนหัวของรูปี้รูปี้ก็กอดซาตาสร้องไห้เนมัตและซาตาสก็แลกแหวนกันเอกัมก็มองดูอย่างเศร้าใจจัสมินมีความสุขชื่นชมเอกัมในใจฮาลินก็แสดงความยินดีกับเนมัตและซาตาส สาธิตกอดเนมัตและร้องไห้เรนุกาเดินไปหาเอกัมว่าที่เอกัมทำไปทุกอย่างนั้นเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหมตอนนี้เราควรที่จะกลับกันได้แล้วเพราะไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ต่อเอกัมบอกแม่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษการเฉลิมฉลองเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเขาเดินไปแสดงความยินดีกับซาตาสและกอดเขาบอกว่าให้ทุกคนปาร์ตี้กันที่นี่อย่างมีความสุขเขาจะพาซาตาสไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซาตาสบอกไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดีเขาจะปฏิเสธน้องชายได้อย่างไร ฮาลินก็จะไปด้วยเนมัตบอกแต่ทุกคนอยู่ที่นี่ซาตาสบอกเอกัมว่าไปกันเถอะนาสเอ่ยขึ้นว่าเธอกับบาวีก็จะไปด้วยเช่นกันซาตาสบอกไม่มีทางงานปาร์ตี้และการออกนอกบ้านนั้นมีไว้สำหรับเด็กๆไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนแก่ฮาลินก็เห็นด้วยล้อเลียนนาสว่าแม่สามีและพ่อตาไม่ควรจะเข้าร่วมปาร์ตี้ของลูกชายและสะใภ้ทั้งสี่พากันเดินออกไปนาสโกรธจัดคิดที่จะสอนบทเรียนให้กับฮาลีน สาธิตเข้ามาบอกเรนุกาว่าทั้งสองคู่รักถูกกำหนดมาให้อยู่ด้วยกันเรนุกาก็กังวลว่าเอกัมจะผ่านเรื่องทั้งหมดนี้ไปได้อย่างไรรูปี้ไหว้ลาเรนุกาและบาวีเพื่อจะกลับสวรูปเดินมาบอกนาสว่าตอนนี้นาสก็โตขึ้นแล้วอย่าได้แข่งขันกับฮาลีนและเนมัตให้ทำตัวให้เหมือนแม่สามีของพวกเขาทุกคนพากันเดินออกไปบาวีก็มองตามอย่างไม่พอใจที่ในห้องนาสโกรธฮาลีนมากบาวีก็มอบแหวนเพชรให้นาสเป็นของขวัญนาสดีใจที่เห็นบอกว่ามันดูแพงกว่าแหวนของเนมัตและฮาลีนเธอมีความสุขมากเขารู้ได้อย่างไรว่าเธอต้องการอะไรแบบนี้เขาก็หยอดคำหวานว่าจะมีใครที่รู้ใจนาสว่าชอบไม่ชอบอะไรไปมากกว่าเขาเขาสวมแหวนให้และจูบที่แหวนเขายกย่องความงามของเธอต่อมาซาตาสก็ขับรถมาจอดหน้าร้านขนมแผงลอยซาตาสบอกให้อ่านคำโฆษณาที่ติดป้ายหน้าร้านเปรียบเทียบข้อความให้ฟังว่าเหมือนกับเรื่องราวของเราจะไม่สมบูรณ์หากไม่มีคนรักทั้งเอกัมและซาตาสต่างสนุกในการอ่านข้อความป้ายฮาลีนและซาตาสตื่นเต้นที่จะได้กินปานีปูรีจึงได้ลงจากรถขณะที่เนมัตและเอกัมยังคงนั่งอยู่ในรถพวกเขาก็มองกันผ่านกระจกต่างก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่มาทานปานีปูรีจากร้านแผงลอยทั้งสองต่างก็มองตากันเอกัมคิดว่าเนมัตคืออดีตของเขาไปแล้วเนมัตคิดว่าเอกัมได้รับคำตอบวันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเส้นทางของพวกเขาจากวันนี้ไปก็จะต้องแยกจากกัน
As you fade away. As you fade away.